สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ StarTarotusa Channel วันนี้เราจะมาพูดถึงดวงของคนที่เกิดในเดือนกุมภาพันธ์ คำทำนายชุดนี้เราจะมาพูดกันถึงในเรื่องการงานการเงินผลประโยชน์ของคุณและในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนมิถุนายน ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรามาดูกันว่า มีอะไรที่คุณจะต้องระวังตั้งรับกันบ้างนะ เพราะว่า สิ่งที่ผู้จัดมองเห็นจากหน้าไพ่เนี่ย ถ้ามีพลังงานของไพ่ The Star ที่เป็นไพ่กลับหัว อันนี้ก็บอกให้เราได้รู้ว่า คุณอยู่ท่ามกลางของคนที่ไม่จริงใจนะ แล้วก็ คุณเป็นประเภททำคุณคนไม่ขึ้น แล้วก็สิ่งที่คุณอยู่ตรงนี้ สิ่งที่คุณพยายามทำหน้าที่ของคุณด้วยความซื่อสัตย์เนี่ย บางทีคุณอาจจะถูกกลั่นแกล้ง ถูกจับผิด ถูกพยายามบีบให้ออกจากตรงจุดนี้นะ ถ้าเป็นในเรื่องของการงาน แล้วก็อาจจะเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ การที่คุณเกี่ยวข้องกับใครก็ตามในช่วงนี้ เกี่ยวกับเรื่องเงินทองผลประโยชน์หน้าที่การงาน มันจะมีในเรื่องของการขัดแข้งขัดขากันนะ นั่นก็คือ พลังงานของไพ่ห้าดาบ คุณก็มองดูในรูปภาพแล้วกันว่าสภาพมันเป็นยังไง ใครบางคนที่ มีสิทธิพิเศษ แล้วเขาถือว่าเขาเนี่ย เอ่ออยู่ในฐานะที่ได้เปรียบถือไพ่เหนือกว่าอีกฝ่ายหนึ่ง ฉะนั้นคนคนนี้อาจจะเป็น เจ้าของเจ้านายเป็นหัวหน้าคุณนะ เป็นคนที่เกี่ยวข้อง ในสายงาน คนที่ เอ่อเขาต้องการตำแหน่งหน้าที่ของคุณนะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่คุณจะต้องระวังตั้งรับ แล้วพลังงานของไพ่ The Hierophant เนี่ย บอกให้เราได้รู้ว่าเป็นสถานการณ์ที่ใครบางคนเนี่ยต่อให้คุณเนี่ย เชื่อถือศรัทธาในตัวเขาไว้ใจเขา คนคนนี้จะให้บทเรียนกับคุณ จะทำให้คุณเนี่ยตาสว่างให้คุณได้รู้ว่า ต่อให้คุณทำดีแค่ไหน ต่อให้คุณอยู่ตรงนี้ถึงเวลาแล้วเนี่ยเขาก็ ไล่คุณออก ถึงเวลาแล้วเขาก็กำจัดคุณออก เพราะอะไร หนึ่ง บางทีค่าตัวคุณอาจจะแพง ถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในที่ทำงานแห่งนี้นะ ค่าอินชัวรันซ์ ค่าประกันสังคมอะไรต่างๆ คุณอาจจะ มีเงินเดือนที่มากกว่าคนอื่น ฉะนั้นมันก็เป็นสิ่งที่เขาเพ่งเล็ง หรือไม่งั้นเนี่ย คุณอาจจะเป็นคนที่เอ่อเข้ามาอยู่ในเส้นทางที่เหมือนกับว่าไป ปิดกั้นผลประโยชน์หรือขวางทางเดินของเขาอะนะ ที่เขาคิดว่า คุณเนี่ยเป็นเหมือนคู่แข่งขัน เป็นศัตรูกับเขา นั่นก็เป็นพลังงานของไพ่ หกไม้เท้า ที่ ตอนเนี้ยบอกให้เราได้รู้ว่าตัวคุณเองคุณก็รู้ตัวแหละ ว่าตอนเนี้ยคุณถูกจับผิด คุณอยู่ท่ามกลางของคนที่ไม่จริงใจ แต่เป็นยังไง คุณจำเป็นที่จะอยู่ตรงนี้นะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่คุณทำมานาน ไอ้หน้าที่อันเนี้ย มันก็เป็นพลังงานของไพ่สี่ถ้วยนะ ตอนเนี้ยคุณก็เหมือนกับว่า คุณก็เบื่อ เอาจริงๆคุณก็เบื่อกับการที่จะต้องเจอไอ้ปัญหาเหล่านี้ คุณทำงานตรงเนี้ยมันไม่มีความสุขอะนะ เพราะว่า แทนที่เขาจะเห็นคุณค่าในตัวคุณสิ่งที่คุณทำ แต่ไม่ไง เขาไปโฟกัสกับไอ้เรื่องความผิดพลาดของคุณละ นะ เพราะอะไร เพราะ เพื่อให้ได้ในสิ่งที่เขาต้องการ เพื่อป้องกันผลประโยชน์ของเขา โดย ไม่ถูกไม่ควรนะ แล้วพลังงานของไพ่ The Hierophant ในตำแหน่งนี้นะ มันอาจจะเป็นการกระทำที่ เขารู้แหละว่ามัน ไม่ถูกต้องนะ ผิดต่อตัวบทกฎหมายศีลธรรม แต่ในเหตุการณ์เนี้ยใครบางคนก็ยังเลือกที่จะปฏิบัติต่อกัน พลังงานของไพ่เก้าไม้เท้าเนี่ย เอ่อบอกให้เราได้รู้ว่าคุณยังต้องระวังตั้งรับกับไอ้ปัญหาเก่าๆ เอ่อกับคนเดิมๆนะ ที่ถึงแม้ว่าต่อหน้าเนี่ยคุณอาจจะทำเป็น เอ่อสร้างภาพแล้วก็ทำเป็นเหมือนกับว่า เอ่อ คุณไม่มีปัญหาอะไรกับเขานะ คุณโอเค ถึงแม้ว่าคุณจะถูกปฏิบัติอย่างไม่เป็นธรรม คุณรู้ธาตุแท้ของเขา คุณก็ยังเลือกที่จะ ปณีประนอมนะ นั่นก็คือพลังงานของไพ่ สองถ้วย แล้วก็ไพ่คิงถือถ้วย ไพ่คิงถือถ้วยเนี่ยเป็นสถานการณ์คุณรู้ว่าคุณ อยู่ใน สถานการณ์ที่มันไม่มั่นคง ไม่มั่นคงในจิตใจของตัวคุณเอง ไม่มั่นคงกับสถานการณ์ที่ เป็นอยู่ คุณเริ่มรู้แล้วว่า ในที่ทำงานแห่งเนี้ยมัน เอ่อ มันมีการ ถูกจับผิด นะ แล้วก็ในเร็วๆเนี้ยคุณก็เตรียมตัวแล้วแหละว่ามันจะต้องมีการจบ เพื่อเริ่มต้นใหม่ นะ ซึ่งในเหตุการณ์เนี้ย ก็เป็นตัวแทนของไพ่ The Star ที่เป็นไพ่กลับหัว ให้คุณเตรียมตัวนะ เตรียมหาทางออก เตรียมหาทางหนีทีไล่เอาไว้ ถึงแม้ว่าคุณยังดึเอ่อยังดึงดันนะ ยังอยากที่จะอยู่ตรงจุดนี้ เพราะอะไร เพราะว่าคุณเคยชิน กับตำแหน่งหน้าที่ ที่คุณทำอยู่ตรงนี้ หรือว่าความสัมพันธ์การที่คุณได้อยู่ตรงเนี้ย คุณก็กลัวที่จะไปเริ่มต้นใหม่ คุณเคยชิน กับความเป็นอยู่ ที่ ที่ได้รับนะ ถ้าเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ แต่มาตอนเนี้ยบอกได้เลยว่าคุณจะเจอสถานการณ์บางอย่างที่เป็นการใจร้าย นั่นก็คือพลังงานของไพ่ ห้าดาบ ที่เหมือนกดดันกัน ที่เหมือนพยายามผลักดันให้คุณเนี่ยเลือกเดินออกจากตรงจุดนี้เอง นะ เป็นฝ่ายสมัครใจที่จะเดินออกจากตรงนี้ นั่นก็เป็นในเรื่องของการงานหรือความรักความสัมพันธ์อย่างใดอย่างหนึ่งนะ ไม่ใช่ว่าจะเกิดขึ้นกับคุณทั้ง ทั้งสองเรื่อง เพราะอันนี้เราดูดวงโดยรวมก็เป็นสิ่งที่คุณจะต้องระวังตั้งรับนะ เพราะว่ามันมีพลังงานของไพ่เก้าไม้เท้า นะ คุณจะต้องรักษางานรักษาหน้าที่ของคุณไหน คุณจะต้องปกป้องไอ้คนที่คอยเข้ามากลั่นแกล้ง คนที่มาหาเรื่องมาจับผิดคุณอะไรแบบเนี้ย ช่วงเวลาเนี้ยคุณเจอสถานการณ์แบบนี้เลย แล้วก็อย่างบางคนเนี่ย พอมันมีพลังงานของไพ่ อัศวินถือถ้วย อันนี้ก็บอกให้เราได้รู้ว่า ใครบางคนก็ยังพยายามนะ ที่จะหลีกเลี่ยงปัญหา พยายามที่จะ อยู่ตรงเนี้ยเอาตัวรอดอะนะ อยู่ให้ได้ อยู่ให้เป็น อยู่ให้เกิดประโยชน์กับตัวเขาเอง ทั้งๆที่หมดรัก หมดศรัทธาในกันและกัน นั่นก็คือพลังงานของไพ่ The Death ที่ ไพ่ใบนี้นะ มันเป็นความหมายของการที่เราต้องเตรียมตัวละ นะ ถ้าเกิดว่าคุณ อยู่ตรงนี้มานาน คุณให้โอกาสทั้งเขาและเราได้ปรับปรุง ได้แก้ไข และรอวันว่าสถานการณ์เนี่ยมันอาจจะดีขึ้น แต่ทีนี้ถ้ามันไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิด คุณก็ต้องเตรียมตัวนะ เตรียมตัวในเรื่องอะไร เตรียมตัวว่าถ้าเกิดว่าคุณจะต้องถูกบีบออก พลังงานของไพ่ The Hierophant เนี่ยบอกให้เราได้รู้ว่าคุณอาจจะต้องไปปรึกษาทนาย ไปหาความช่วยเหลือนะ ไปขอความช่วยเหลือจากผู้รู้กฎหมาย อันเนี้ยเพื่ออะไรล่ะ เพื่อทำ homework เอาไว้ก่อน ถ้ามันมีเหตุการณ์ไม่ชอบมาพากล คุณก็เตรียมจดบันทึกหลักฐานเอาไว้ ว่าสถานการณ์แบบนี้นะ คุณรู้สึกว่าคุณถูกแบ่งแยก คุณถูกกดขี่ข่มเหง คุณถูกบีบ ถูก กลั่นแกล้งอะไรก็แล้วแต่ คุณจะต้องเตรียมตัวเลย คุณจะมานั่งอยู่ตรงนี้แบบว่า โดยที่ไม่ทำอะไรไม่ได้ แล้วก็เหมือนกับว่าหมดหวังกำลังใจไม่ได้ คุณจะต้องลุกขึ้นมาสู้นะ เพราะว่า พลังงานของไพ่สี่ถ้วยไพ่ The Star เนี่ยที่เป็นไพ่กลับหัวบางคนยังเลือกที่จะอยู่ตรงนี้อยู่ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ด้วย ใครบางคนเนี่ยที่เจอการกระทำร้ายๆแต่มันยังไงล่ะ เอ่อการที่คุณเลือกที่จะทนไม่ได้หมายความว่าเขาจะหยุดไอ้พฤติกรรมแบบนี้นะอันนี้ผู้จัดอยากจะพูดให้คุณเนี่ย เตรียมระวังตั้งรับ ไม่ใช่พูดให้คุณเนี่ยจิตตก เพราะว่าใน สถานการณ์ที่เป็นอยู่คุณก็ลองนึกดูว่าสิ่งที่ผู้จัดพูดมาเนี่ย มัน มันจริงไหมมันตรงไหมกับ สถานการณ์ที่คุณกำลังเผชิญคนรอบข้างที่เอาปัญหามาให้คุณ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้มีปัญหากับ เจ้านายหรือว่าระบบงานที่มันเริ่มเปลี่ยนไปเริ่มเห็นแก่ตัวมากขึ้น คุณก็ระวังเพื่อนร่วมงานน่ะที่บางทีเขาอยากได้ตำแหน่งอยากได้หน้าที่ของคุณฉะนั้นมันก็เลยมีในเรื่องของการ สร้างภาพแล้วก็แทงกันทั้งหลังมีใครบางคนเนี่ยแอบทำตัวเป็นศัตรูอย่างลับๆนะนั่นก็คือ พลังงานของไพ่หกไม้เท้าบางคนก็ สนับสนุนคุณแต่บางคนเนี่ย ก็มีแอบๆเนี่ยคุณเห็นไหม ด้านซ้ายมือก็จะมีคนที่เปิดหน้าเปิดตาด้านขวามือก็จะมีคนที่แอบอยู่ข้างๆม้าเนี่ย นะอยู่รอบข้างตัวคุณ เพื่ออะไรเพื่อคอย ขัดแข้งขัดขาคุณเพื่อที่จะ รอจังหวะที่จะมาแทน ตำแหน่งหน้าที่ของคุณหรือว่ามาแย่งความสำเร็จของคุณน่ะกับการที่ คุณอยู่ตรงจุดนี้นะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่คุณจะต้องระวังเลยถ้ามีลูกน้อง มีคนรอบข้างหรือว่ามีเพื่อนร่วมงานที่บางทีทำตัวไม่น่าไว้ใจแล้วคุณก็เริ่มเห็นสัญญาณได้นะอันนี้ก็ confirm ได้เลยว่า คุณจะต้องระวังตั้งรับแล้วนะกับ สถานการณ์ที่ทำให้คุณบางทีเนี่ยเหมือนกับว่าอาจจะต้องมีการเผชิญหน้ากันเลย แล้ว อาจจะต้องมีการหันหลังให้กัน มีการที่ว่า คุณหรือเขาอาจจะถูกเรียกไปหา ผู้ใหญ่เจ้าของเจ้านายมีการไต่สวนเพราะว่ามันมีพลังงานของไพ่ The Hierophant แล้วก็ไพ่ The Death แล้วทีนี้ไพ่ The Death เนี่ยถ้าคุณมาทะเลาะกันในที่ทำงานหรือคุณเป็นฝ่ายที่ไปกลั่นแกล้งจับผิดใครนะทำ เอ่อไม่ถูกต้อง นะกลั่นแกล้งใครก็แล้วแต่ถ้าเกิดว่าคุณถูกฟ้องคุณถูกรายงานขึ้นมาเนี่ย มันอาจจะมีในเรื่องของการถูกไล่ออกนะอันนี้ผู้จัดไม่ได้พูดให้คุณจิตตก อยากให้คุณเนี่ยสำรวจตัวคุณเองว่าตอนนี้คุณปฏิบัติต่อกันยังไงนะคุณเป็นฝ่ายถูกกระทำหรือว่าคุณเป็นฝ่ายที่กระทำใครอยู่ในช่วงเวลานี้ในเรื่องการงานนะ แล้วส่วนในเรื่องผลงานของคุณน่ะ ตอนนี้คุณรู้สึกว่า เอ่อสิ่งที่คุณลงทุนลงแรงไปแล้วเนี่ย มันเหมือนกับว่ามันไม่มีความคืบหน้ามันย่ำอยู่กับที่ นะคุณอาจจะเจออำนาจมืด เจอคำสั่งเจอการกระทำที่ไม่ถูกไม่ควรที่เป็นการบล็อกคุณ ปิดกั้นการมองเห็นหรือทำอะไรก็ได้อะที่ เหมือนกับว่าเป็นการเอ่อเซฟเงินของเขาแต่ว่ามันก็กระทบกระเทือนรายได้ของคุณ กระทบกระเทือนผู้ติดตามนะ หรือว่าผลประโยชน์ที่คุณควรพึงมีพึงได้ ผู้จัดรู้ว่าคุณน่ะรู้ดีเลยถ้าเกิดว่าคุณทำผลงานอะไรบางอย่างอยู่ตอนเนี้ย พลังงานของไพ่เจ็ดเหรียญก็บอกให้คุณได้รู้ว่าคุณน่ะมาไกลเกินกว่าที่คุณจะยอมแพ้นะ ถึงแม้ว่าคุณรู้ปัญหาก็ทำสิ่งนี้ต่อไปแล้วกันถ้าคุณคิดว่าสิ่งนี้มันเป็น เอ่อสิ่งที่คุณทำด้วยใจรักนั่นก็คือพลังงานของไพ่สองถ้วยและเป็นสิ่งที่คุณทำเพื่อประโยชน์สังคมทำเพื่อส่วนรวม ทำเพื่อความสุขของคนส่วนรวม นะถึงแม้ว่าจะถูกปิดกั้นโดนขู่โดนอะไรก็ตามอย่างเงี้ยอย่างเหมือนพวก เอ่อหนุ่มกรรชัยกันจอมพลังอะไรแบบเนี้ย บางทีการที่คุณทำดีแต่ว่าคุณก็เจออำนาจมืดไงเพราะว่าคุณไปกระทบกระเทือน ไอ้ผลประโยชน์ของเขาหรือว่าไปกระทบ ไอ้ในเรื่องหน้าตาความเสียหายความชั่วร้ายที่บางทีอาจจะถูกเปิดโปงนะเขาก็กลัวไงเพราะคนคนนี้เป็นคนที่คนพวกนี้เป็นพวกที่จิตใจไม่ดีอยู่แล้ว นะถึงได้ทำแบบนี้กับคนมันก็เลยมีคนอย่างหนุ่มกรรชัยแล้วก็กันจอมพลังปรากฏขึ้นมาในสังคมฉะนั้นในเหตุการณ์เนี้ย คุณอาจจะเจอที่นั่งลำบากแต่ก็ขอให้คุณอดทน เบื้องบนอยู่เคียงข้างคุณนะ อันนี้ผู้จัด confirm เลยผู้ใหญ่ท่านก็ให้เมตให้ความเมตตากับคุณ แต่คุณก็ต้องระวังตัวเองด้วยเพราะว่าคุณอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ปลอดภัยเอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะ แล้วก็ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะนะ การที่คุณกับเขานะอยู่ตรงนี้ด้วยกันมานานบางคนเนี่ย ก็อาจจะมีทะเบียนสมรส หรือบางคนก็ มีภาระหน้าที่ผูกพันที่คุณจะต้อง เอ่ออยู่ร่วมกัน อันนี้ก็บอกให้เราได้รู้ว่าสถานการณ์ที่มันเป็นอยู่เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณเจอการกระทำร้ายๆจากใครบางคน ผู้จัดก็มองเห็นได้แหละว่าคุณยังต้องทนนะยังเลือกที่จะอยู่ตรงนี้เพื่อความสุขของคนส่วนรวม แต่ทีนี้บางคนเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้มีทะเบียนสมรส แล้วก็คุณอยู่ด้วยกันแล้วคุณเริ่มมองเห็น สัญญาณอะไรบางอย่างคุณเริ่มเห็นนิสัยอะไรบางอย่าง ความเห็นแก่ตัวของใครบางคนไอ้นิสัย ที่เจ้าอารมณ์ควบคุมหัวร้อนอะไรต่างๆเนี่ยแล้วคุณจะ ยังเลือกที่จะทนอยู่ตรงเนี้ยอันเนี้ยมันไม่ make sense นะ สำหรับ การที่ คุณจะให้โอกาสกับคนคนนี้ เอาจริงๆแล้วมันถึงโอกาสที่คุณจะให้โอกาสกับตัวคุณเองนะแต่อันนี้ก็ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่การตัดสินใจของคุณ แต่บางคนบางกรณีเนี่ย ผู้จัดก็มองเห็นนะนะว่า เอ่อ อาจจะอยู่ในช่วงที่ว่าทบทวนจิตใจอาจจะอยู่ในช่วงที่ว่ายังแยกกันอยู่ยังอยากที่จะให้โอกาสยังอยากที่จะ เอ่อ ทดสอบจิตใจซึ่งกันและกันอะ ว่าเอ่อเขาจะคิดได้ไหมหรืออะไรไงเงี้ยแต่ทีนี้ เอ่อ ในเหตุการณ์เนี้ยบางทีการที่คุณ ใจดีกับเขาให้โอกาสกับใคร มันก็เหมือนกับว่าเป็นการเอ่อไปเพิ่มอำนาจให้กับเขาแทนที่เขาจะคิดได้ นะเขากับ เอ่อยิ่งได้ใจเหมือนไปเพิ่มอำนาจให้กับเขาในเหตุการณ์เนี้ยมันก็จะมีคนในลักษณะนี้ แล้วเป็นยังไงท้ายที่สุดมันก็จะต้องมีในเรื่องของการจบการเลิกลาหย่าร้างกัน นะนั่นก็เป็นไพ่ในอนาคต ที่เอ่อปรากฏขึ้นมานั่นก็คือไพ่ The Death แล้วก็ไพ่ Hierophant ไพ่พระสังฆราช มันอาจจะมีสองทางเลือกอะที่ คุณจะต้องตัดสินใจละ กับการที่จะ อยู่หรือไป การที่คุณจะให้โอกาสกับใครบางคนแต่คุณก็ปิดกั้นโอกาสตัวคุณเอง หรือคุณเลือกที่จะจบออกจากความสัมพันธ์ที่มันตายซากออกจากความสัมพันธ์ที่มันแก้ไขไม่ได้ถ้าคุณให้โอกาสกันมาแล้วนะ ตอนนี้ใครบางคนประเมินอยู่นะนั่นก็เป็นพลังงานของไพ่ เจ็ดเหรียญแล้วก็ไพ่ หกไม้เท้าใครบางคนเนี่ยกำลัง คิดกำลังหาวิธีแล้วว่าที่จะ อยากแยกตัวออกจากความสัมพันธ์อันเนี้ยแต่ว่ายังเลือกที่จะให้โอกาสกัน แต่ก็อย่างที่บอกนะว่า ถ้าเกิดว่าคุณเป็นฝ่ายที่ถูกกระทำเป็นฝ่ายที่ถูก กดดันนะเจอการกระทำที่ร้ายๆ ถ้าเกิดว่าคุณไม่เลือกที่จะตัดสินใจ อย่างที่บอกบางทีสถานการณ์มันอาจจะบังคับให้คุณต้อง ตัดสินใจก็ได้ หลังจากที่คุณเจอการกระทำที่ร้ายๆจนคุณคิดว่า คุณไปต่อไม่ได้แล้วคุณให้โอกาสเข้ามามากแล้วคุณเลือกที่จะให้โอกาสตัวคุณเองฉะนั้นผู้จัดก็มองเห็นนะในเรื่องของการฟ้องร้องการ เรียกร้องขอความเป็นธรรมที่อาจจะเกิดขึ้นนั่นก็เป็นตัวแทนของไพ่พระสังฆราชที่ใครบางคนอาจจะต้องทำในสิ่งที่เขาไม่อยากจะทำทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณเป็นฝ่ายที่ปฏิบัติต่อกันนะคุณก็ดูว่าคุณเป็นฝ่ายไหนคุณถูกกระทำหรือว่าคุณเป็นฝ่ายที่กระทำเขา ไอ้สิ่งเหล่านี้มันอาจจะปรับเปลี่ยนแก้ไขได้นะมันอาจจะ เอ่อหยุดหรือว่าไม่เกิดขึ้นก็ได้เพราะว่าอย่างที่ผู้จัดบอกอ่ะมันมีสองทางเลือกไง ถ้าเกิดว่าคุณยอมที่จะปรับเปลี่ยนแก้ไขพฤติกรรมตัวคุณเอง นะไอ้ความสัมพันธ์อันเนี้ยอีกฝ่ายหนึ่งเขาก็พร้อมที่จะอดทนพร้อมที่จะให้อภัยนะ พร้อมที่จะอยู่ตรงนี้กับคุณ ทั้งนั้นที่เขารู้นิสัยคุณแล้วแต่ยังไงมันเบื่อบางคนมันก็เบื่อมันกลัวกับการที่จะไปเริ่มต้นใหม่มันเหนื่อยไงใช่ไหม เพราะเขาก็กลัวว่าไปที่ใหม่มันก็ไม่ ไม่ต่างอะไรกันหรอกมันเจอการกระทำที่จนกลายเป็นว่าเหมือนหลอนไปแล้วอะนะแต่ในเวลาเดียวกันบางคนก็ลุกขึ้นมาฮึดสู้นะ มันมีสองกรณีมีสองทางเลือกของใครบางคนใน ที่แห่งเนี้ยถ้าเกิดว่าบางคนเนี่ย เอ่อปฏิปฏิบัติต่อกันอย่างไม่ให้เกียรตินะ มีคนรักคู่ครองแล้วแต่ก็ทำตัวเหมือนกับว่าตัวเองเนี่ยมีทางเลือกแล้วก็ ทำกับเขาเหมือนกับว่าเขาเนี่ยไม่มีความรู้สึก เราคิดว่าเขาจะทนอยู่ตรงนี้แต่ว่า อย่างที่บอกอ่ะมันอาจจะมีสถานการณ์บางอย่างที่ เขาอาจจะลุกขึ้นมาเรียกร้องขอความเป็นธรรมก็ได้ นะเขาอาจจะแบบไม่อายละไม่กลัวเสียหน้าละกับ เอ่อ เรื่องราวที่จะเกิดขึ้นเพราะว่าเขารักษาหน้าคนอื่น แต่ตัวเขาเองเขาก็ต้องทนอยู่ในความสัมพันธ์แบบเนี้ยความสัมพันธ์ที่ toxic ก็ในคลิปวิดีโอเนี้ยนะเอาสรุปแล้วกันว่าในเรื่องของการงานความรักความสัมพันธ์คุณจะต้องระวังแล้วก็เตรียมตัว เตรียมหาทางออกหาทางหนีทีไล่เอาไว้กับสถานการณ์ที่มันไม่มั่นคงที่มันอาจจะเกิดขึ้น ที่ ผู้จัดมองเห็นอะว่ามันจะมีในเรื่องของการจบแล้วก็การเริ่มต้นใหม่ หรืออาจจะเป็นการที่คุณอยู่ตรงเนี้ยแต่คุณ เลือกที่จะปรับเปลี่ยนตัวคุณเอง คุณจะไม่ยอมให้ใครมาเอาเปรียบคุณอาจจะ พยายามที่จะพึ่งพาตัวเองให้ได้ เพื่อให้คุณเนี่ยยืนได้ด้วยตัวเองแล้วพอถึงจุดจุดหนึ่งนะพอถึงวันหนึ่งอ่ะคุณก็พร้อมที่จะแยกตัวออกจากตรงจุดนี้ อันนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ ในหลายกรณีเลยเพราะว่าอันนี้เราดูดวงโดยรวมกันอยู่นะ ผู้จัดก็ขอให้คุณมีสติในการใช้ชีวิตมีสติในการตัดสินใจ และถ้าคุณคิดว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์กรุณาช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นวิทยาทานให้แก่กันด้วยนะคะขอขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ